หากเราต้องการที่จะทำการซ้อนภาพ VDO YouTube เปิด VDO YouTube แบบ on top Application ทุกอย่างที่อยู่บน Windows แล้วทำงานอย่างอื่นไปด้วยทำได้อย่างไร สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการที่เราอยากเปิด VDO YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพลง เป็น หรือการสอนนะครับ หรือว่าเป็นพวกการถ่ายทอดสด หรือเป็นสาระต่างๆที่บน YouTube บนตัวแอปพลิเคชันที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับในโหมดของ Picture in Picture ทำได้อย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ แล้วทำการล็อกอิน Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นที่ช่อง Search ของ Google นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Web Store นะครับ เราจะเจอลิงก์แรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่เว็บ Chrome Web Store รอสักครู่หนึ่งนะครับ ที่ช่องค้นหาในร้านเนี่ยนะครับ เป็นการเลือกแบบส่วนขยายนะครับนะ ในช่องค้นหาในร้านให้เราพิมพ์คำว่า Picture in Picture เปิดวงเล็บครับ Google แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ จากนั้นก็ทำการกด Enter ครับ เดี๋ยวมันจะทำการค้นหาส่วนขยายนะครับ ส่วนขยายตรงนี้นะครับ เราเลื่อนดูว่ามีตัวที่เราสนใจไหมนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เจอไม่เป็นไรครับให้เราคลิกที่ย้ำเข้าไปที่คำว่าส่วนขยายนิดนึงครับ พอดีส่วนขยายที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยนะครับ มันเป็นของ Google นะครับ นะอาจจะเจออยู่ที่ด้านล่าง มันเป็นตัว Picture in Picture Extension วงเล็บ by Google ผู้นำเสนอก็คือ Google นะครับ เท่าที่ใช้เนี่ยตัวส่วนขยายนี้ค่อนข้างที่จะ ดีมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เลยขออนุญาตใช้ของ Google นะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายตัวนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มเพิ่มใน Chrome อย่าลืมนะครับว่าเราจะใช้ส่วนขยายนี้ได้ เราจะต้องใช้ตัว Google Chrome Web Browser นะครับ กดที่ Add Extension รอสักครู่ครับ เมื่อส่วนขยายเราถูกติดตั้งแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมี Windows ปรากฏบอกว่า Picture in Picture Extension วงเล็บ by Google ได้ทำการถูกติดตั้งใน Chrome เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตรูปโลโก้นะครับ เป็นจอ กรอบสีดำแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสีดำอยู่ภายใน สังเกตนะครับ จะมีรูปโลโก้เล็กๆ อยู่ที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ เรากากบาท X ได้เลยนะครับ คราวนี้เมื่อเรากากบาท X แล้วเนี่ย หน้านี้ก็ จะไม่จำเป็นต้องใช้ละนะครับ แต่เราถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้นะ ถ้ามันไม่ขึ้นไอคอนตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวจิ๊กซอว์ นะครับเราก็ไปเลือก extension ที่ชื่อว่า Picture in Picture Extension by Google ครับ ไปปักหมุดมานิดนึงครับ เพื่อให้มันโชว์ที่ตัวเมนูบาร์ด้านบนนะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ ก็จะสะดวกในการใช้งานนะครับ การใช้งานใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดอีกแท็บหนึ่ง แล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์ youtube.com นะครับ เมื่อเราเปิด YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกวิดีโอที่เราอยากที่จะ ซ้อนภาพนะครับได้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าที่ตัวเมนูบาร์ด้านบนของเราตรงนี้มีรูป extension ตัว Picture in Picture ไหมนะครับ การนำเสนอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอาจารย์จะเล่นเพลงเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตที่จะ mute ไมค์นะครับ ปิดไมค์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็ไม่อยากที่จะไปละเมิดของคนอื่นเขานะครับ สมมติว่าเราอยากฟังเพลงนี้นะ เราก็คลิกที่เพลงนี้ครับ ปรากฏขึ้นมานะครับตัวนี้อาจารย์ mute ไมค์ไว้อยู่แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเวลาเราเปิดเพลงฟังเราก็ เสียงมันก็จะออกปกติเนาะ โอเคครับ คราวนี้ก็ถ้ามีโฆษณาแล้วก็กดข้ามไปนะครับไอ้เจ้าเพลงเพราะๆเนี่ยที่เราเปิดฟังเนี่ยมันก็จะเล่นไปของมันนะ คราวนี้ซ้อนภาพอย่างไรง่ายมากเลยครับ เมื่อเราทำการเปิดวิดีโอ ที่เราต้องการดูแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดที่ปุ่ม Picture in Picture แบบนี้ครับ เมื่อกดแล้วนะครับ หน้าจอของตัว YouTube เนี่ยก็จะบอกครับว่ามันกำลังเล่นในโหมด Picture in Picture ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการย่อ ตัวเบราว์เซอร์ Chrome ลงได้เลยนะครับ เราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นอาจารย์ก็จะมีการ พิมพ์งานใน Microsoft Word นะครับ แล้วก็ในขณะที่เพลงเนี่ยก็จะเล่นไปปกติเลยนะครับนะมีเนื้อเพลงให้เรา ร้องตามฝึกตามไปด้วย หรืออาจจะเป็นวิดีโอที่ใช้ในการสอนนะครับสมมติว่าบางคนไปเว็บไซต์ Channel ของอาจารย์เนาะ IT around U เนี่ยอยากลองดูวิดีโอแล้วก็ทำการฝึกทำตามไปด้วย เราก็สามารถที่จะเปิดตัวเครื่องไม้เครื่องมือนั้น แล้วก็ทำตามอาจารย์ไปด้วยนะครับ ใครพิมพ์งานก็สามารถที่จะพิมพ์งานนะครับ อย่างเช่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปด้วยได้เลยแบบนี้นะครับ วิดีโอที่เปิดมานี้ Picture in Picture Mode เนี่ยมันจะอยู่ใน layer ลำดับชั้นที่บนสุดเลยนะครับ จะไม่มีอะไรบังได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการเทคนิคเครื่องมือที่สะดวกสะดวกใช้ในการ entertain ตัวเองก็ได้นะครับ ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยลักษณะแบบนี้ครับ การใช้งานตัว วิดีโอที่เป็น Picture in Picture เนี่ยนะครับ ก็จะสะดวกมากก็คือเราสามารถที่จะเลื่อน วิดีโอนะครับที่เราเปิดเนี่ยไปตำแหน่งไหนของจอภาพก็ได้ ถ้ามันเล็กไปเราก็ยังพอที่จะขยายได้ครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้คือจานดึงมาสุดๆเลยนะ มันก็จะได้ประมาณ 1 ใน 4 ของหน้าจอโดยประมาณนะครับ ก็บางทีเราอยากดูอะไรบางอย่างไปด้วย หรือกำลังติดตามข่าวการถ่ายทอดสดเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปุ่ม pause นะครับ ในกรณีที่เราอยากหยุดวิดีโอเนี้ยนะครับ แล้วไปทำงานอะไรบางอย่าง เราก็ค่อยกลับมาฟังก็ play อีกครั้งหนึ่ง ก็สะดวกมากๆเลย แล้วถ้าใครอยากกลับไปทำงานในตัว YouTube อีกครั้งหนึ่งก็กดปุ่มนี้นะครับนะ back to tab นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับปึ๊บ มันก็จะกลับมาเล่นในโหมดของตัว YouTube ที่ on web อีกครั้งหนึ่งนะครับ สะดวกมาก ๆ เลย อยากกลับมาทำงานในโหมด Picture in Picture ก็กดด้านบนนะครับ ก็จะเล่นเลยนะครับ หรืออยากเปลี่ยนวิดีโอทำได้ไหม เราก็เลือกวิดีโอใหม่นะครับนะอย่างเช่นอยากฟังเพลงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เราก็เลือกลักษณะแบบนี้นะครับ เท่าที่จะสังเกตนะ มันก็จะมีข้อดีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่มีวิดีโอมันจะไม่มีโฆษณาที่เป็นโฆษณาที่เป็นข้อความแบบนี้เข้ามาแทรกเราได้ แต่ถ้าเป็นวิดีโอโฆษณาที่เป็นแบบเป็นวิดีโอเลยนะ ก็ยังคงต้องมีวิดีโออยู่โฆษณานั้นอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการกดข้ามก็ข้ามโฆษณาได้เลย ลักษณะแบบนี้ครับ เราก็จะได้ฟังเพลงของเราไป แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ หรืออาจจะทำงานเป็น ทำสื่อการสอนหรือทำคู่มืออะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเทคนิคเกี่ยวกับการใช้ตัว extension ที่ชื่อว่า Picture in Picture ของ Google มาฝากทุกท่านนะครับ ขอให้สนุกกับการทำงาน การสอนหนังสือนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอบพระคุณมากครับ ฝากกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะ ขอบพระคุณครับ